มีสระกุ้ง <coughs> สระกุ้งที่สระคลอง รู้สึกว่ากุ้งมีบ่มีเดี๋ยวเบิ่งกันเลย ตอนนี้น้ำแห้งลงมาได้ครึ่ง น้ำแห้งลงมาครึ่ง บ่อ น้ำแห้งครึ่งบ่อ ดูกุ้ง รู้สึกว่ากุ้งน้อย กำกามนี่ทั่วก็จะกำกาม เดี๋ยวเบิ่งกำกามได้ กำกามมีก็ แสดงว่า กล้ามกลามกล้ามกาม ตัดหญ้า น้ำเหลือแค่กระเอวเลยล่ะ ลึกอยู่หลุมนี้ ทำไมมันลึกอยู่หลุมเนี้ย ไล่แล้วเว้ย รู้สึกว่าเยอะขนาดไหน เยอะอยู่ ตอนนี้กำลังไล่กุ้ง มารวม เพื่อจะตักขึ้น จากถัง หม้อน้ำที่ตักไว้มารวม ตั้ง ก็ พญานาคซิ่ง ลุงกลางพาลุย โอ้ยมันก็ รู้สึกว่าเยอะเหมือนกันนี่นะ มีกุ้งหรือเปล่า กุ้ง มีหลายตัวอยู่ มีหลายตัวอยู่เหมือนกันเว้ย ไหนว่าไม่มีกุ้งวะ เออกุ้ง ดู ไม่รู้มันเป็นไรมัน เป็นอย่างเงี้ย
เช้าไม่เป็นไรบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยนะมันดังสนั่นหวั่นไหวหมด
แม่น
ว่าเอ๊ะเครื่องใครมันจะใครมายิงปืนใส่เครื่องตะกาวบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
มันไม่ค่อยติดหรอมั้ง
ใช้จนคุ้มแล้วมั้งเนี่ยสภาพนี้
ฮะ
ใช้จนคุ้มแล้วมั้ง
ไม่คุ้มหรอกเครื่องนี้เพิ่งซื้อมาหนึ่งนะนี่
เฮ้ยทำไมเป็นงี้เร็วอะ
ไม่รู้มันไม่ค่อยดีมั้ง
ปั๊มไม่เป็นไร
เป็นปั๊มมันเลยสิที่ปั๊มมาปั๊มมันใหญ่
เออเช็คปั๊มเนี่ย
ปั๊มมันเห็นพอเวลานั้นมันถอยน้ำมันมันมีขึ้นอ่ะ
ใช่เนี่ยปั๊มมันเริ่มมีปัญหาแล้ว เช็คปั๊มหน่อยเช็คปั๊มก็หายละ เครื่องมันยังแน่นอยู่นะ
เครื่องก็
น้ำมันมันเดินไม่สะดวกเนาะ
อืมใช่
ปั๊มมันเช็คปั๊มแล้ว
รถกุ้งขาว ขาวกุ้งขาว หอยมันเยอะไว้หอยเนาะ กุ้งขาว เอ้ยอันนี้เขาไม่เอาเนี่ย โอ้หอยจุ๊บก็เยอะไว้ จุ๊บหอยจุ๊บ หอยจุ๊บ เครื่องติดไว้ ว่า
เอาเลยมา
ว่า
เดี๋ยวเทใส่นี่จะคัดเอาเทใส่เขา เอาแอบไปงุ้นดีกว่านะ
เนี่ยใส่เข่งอ่ะเลือกเอา
เอาใส่นี้เอาแอบไปแอบข้างเขาหน่อยก็ได้เอาแอบตรงไหนก็ได้ แอบเขาอ่ะ ได้ไม่เจ
แอบไหมอ่ะแอบไหมอ่ะ แอบไหมอ่ะ
มันไงเนี่ย
แอบ โอ้เอากุ้งไข่ด้วยเหรอ มีเอากุ้งไข่เนี้ยหัวไข่เนี่ยหัวไข่เงี้ย เอาเปล่าเนี่ย
เอาตัวใหญ่ไข่ดอกเชื่อแก
เฮ้ยเนี่ย
นี่หัวไข่ดิ ใส่ถุงไว้
ไข่จะเอาไปทำไมมันรีบแล้ว
อร่อย
นั่นแหละ
ไปหรอ
เอากิโล
โอเค
เอาหมดเนี่ย อุ้ยเน็บ หนีบนะอุ้ย อ่ะ กุ้งนิ่มไม่เมนเนี่ย
อ๋อ ตัวใหญ่เหรอ
นั่นแหละ ย่างอร่อย แต่ราคาเอาได้ อ๋อ นี่จะเอา
เอาโลเหรอ ไม่ ถามราคาก่อน 250 เนี่ย ถ้าไซส์เล็ก 200 ถ้าคัดน่ะ 250 ไซส์เล็ก
อันนี้นั่งขายปลา ขยับอีกเร็ว เฮ้ย อันนี้คนขายนะเนี่ย เห็นไหมอ่ะ ดูกิโลอะไรเรียบร้อยนะ ใครอย่าแหยม ใครอย่ายุ่งหยุงหยิงเลยนะ บอกเป็นคนขายดิ เออ ชั่งกิโลให้เขาหน่อยนะ อันนี้ โอ้ เขาเป็นคนขายนะ กุ้ง กุ้ง
5 โล
กุ้ง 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 นี่น้ำกำลังแห้งแล้ว โพเพแล้ว กุ้งเหลือคาบ่อ บ่หลายหรอก น้องเอ้ย บ่โดนลากไปแล้ว แต่นกกระยางที่แอบมาแซวเรื่อยอยู่ นกก็แอบมาแซวมากิน นกกระยาง แอบมาแซวมากินเรื่อยอยู่ น้ำเกือบแห้งแล้ว พี่น้องพี่ป้าน้าอา เกือบแห้ง ไม่ใช่แห้ง เกือบแห้ง เกือบแห้งแล้วน้ำ ตอนนี้กำลังจะจับก้นบ่อ จับก้นบ่อกุ้งก้ามกราม ก้ามกราม ก้ามกราม ก้ามกรามก้นบ่อจะไม่ค่อยมี ก็จะไม่ค่อยมีกุ้งก้ามกรามเท่าไหร่ กุ้งก้นบ่อสักเท่าไหร่เลย กุ้งก้ามกรามกุ้งก้นบ่อ กุ้ง กุ้งก้นบ่อ รู้สึกว่าเหลือก้ามกรามนิดหน่อย กลมกลอมกลอมกลอม งมเงียมงมเงียมงมเงียม นี่ก็ใช่ตัว กุ้งกำลังงมเงียมกล้ามกราม มันมีไข่โป่งไข่หรืออะไร ก้ามกรามแล้วก็กุ้งขาว แล้วก็กุ้งขาว ตอนนี้แห้งแล้วน้ำ ตอนนี้น้ำแห้งแล้ว เหลือไว้แค่หนอง เหลืออยู่แค่หนองน้ำ ตอนนี้ก็กำลังจะเอากุ้งขึ้นไปคัด เปลือกหมดแล้ว กุ้ง
แม่เครื่องวิ่งน้ำดีเหลือเกิน
ไม่อะ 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 ไม่เวิร์ก เครื่อง เครื่องไม่เวิร์ก
ซื้อใหม่
มันไม่เวิร์ก มันไม่เวิร์ก
ไม่เวิร์กก็เอาตัวนี้มาท่าน เอาตัวใหม่มา
เห็นแล้วจะปวดหัวแทนอยู่นี่ มันทำไมมันเป็นแบบนี้
ของเก่าก็เป็นอย่างนี้แหละ
ต้องไปหาของใหม่ๆ
เออ ถ้าใหม่ๆ ไม่อยาก ไปแล้วพนัสอ่ะ
<laughs> ว้าว เนี่ยเก็บกันดีประดาหน้าเลยเว้ย โอ้แน่นอนเลยเว้ยประดาหน้า ไม่ให้เหลือมันบอกไงเนี่ยนี่ ฝอยเฟยอะไรไม่ให้เหลือเลยอ่ะ เอา ยังทะเลาะกันอีกนะมาด้วยกันไอ้นั่น โอ้ เยอะที่สุดเลยเว้ย ฮะ อะไร ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเหลือน้อยเหลือมากก็จะเอาหมดเนี่ย ให้คนอื่นเขาเอาไปก่อนเดี๋ยวเหลือเอาหมดเนี่ยเหลือเท่าไหร่เอาเกลี้ยง เอาน้อยๆก็กลัวไม่พอกินต้องเอาเยอะๆ เออ เป็นไงอ่ะกุ้ง50 โล กุ้ง50 โลติดซะ300 โล ไซส์10 ตัวก็ได้แล้ว300 โล
สวยด้วย
โอ้กุ้งสวยด้วยนะ อันนั้นเป็นไรกุ้งนิ่มหรืออะไรอ่ะ
นี่มันสดมันเป็นอย่างเงี้ยแหละถ้าพูดถึงถ้าเลี้ยงอีกได้เดือนหนึ่งสวยเนาะ
ไม่ได้เลี้ยง
สวยแล้วจะเลี้ยงทำไร
อาหารตั้งแต่แรกอ่ะ
มันก็โตแล้ว
มันโตไปแล้ว
แล้วนี่มีคนจองก็ยังนี่เหลือนี่มีออเดอร์ยังเนี่ย
อันนี้จะล้นแล้ว
อ้าว
มันไม่ล้นหรอกใส่ไปเถอะกำกามันไม่เป็นไร
มีออเดอร์ประมาณ50 โล
โอ้แล้วเหลือถ้าเอาไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวลูกกลางมาช่วยขายแถวบ้านอ่ะ
อ้าวกุ้ง กำกำสวยๆ กุ้งกำกำสวยๆ โล10 ขีดขีดละ10 บาท กล้ำกลาม
ซื้อฝากแม่บ้านเดี๋ยวโลดิ
ไอ้เจี๊ยบมันก็สั่งมัน20 โลจ้ะ
จะซื้อเหมือนกันเนี่ยแต่กลัวมันไม่เหลือเดี๋ยวเหลือก่อน เดี๋ยว เอาท้ายๆเขา
โลไม่ใหญ่แล้ว
กุ้ง น้ำตาลสวยๆ เฮ้ย ไออย่างนี้ก็ดีกว่านะนี่ ท้องไข่มาแต่ไหนว่าท้องไข่นี่ เฮ้ยล่ะฉันบอกให้เก็บไอ้นี่ไว้ให้ฉันเลยไม่มีใครเก็บเลยเว้ย เดี๋ยวฉันเก็บเองดีกว่าเว้ย
แม่ปีใหม่ทั้งที
โอ้ ทำไมจะ เดี๋ยวขอเก็บขา ถ้าขาหัก เอาหมดขาหักเอาหมดนะ
เวลากันจะเอาแต่เขา
อย่าไปหักขานะขาหักผมเอาหมดเลยนะทีนี้ เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ก่อน ได้3 ขาละ
ไปเดี๋ยว
โอ้ กุ้งสวยๆ เลยเว้ย
เนี่ย มันได้แค่เนี้ย เอาโลเดียว อ๋อ เดี๋ยว
หอยที่โน่นมีหอยมาได้ไงวะ หอยอะไรเนี่ย
ถุงละ ถุงละโล กลับบ้านเมียโลนึง เฮ้ย เมีย
เออ
อีก เมียหลวงอีก 3 โล 3 โล
ได้ละสามขา ได้ละสาม
เทเลย
ครับ
ฮะ
หน่อย
เทอะไร
หน่อยครับ
เดี๋ยวเล็ก รับกุ้งมาเทเลย
เนี่ย
นี่ค่อยเข้าหูหน่อย
เดี๋ยวเหลือผมเอาหมดอ่ะ โอ้ย แล้วก็น่าดูเว้ย
เออ เต็มถาดแล้ว
เออ เอา
เต็มถาดแล้ว
ขวด
อ้าว
เอา
อ้าว เฮ้ย ไหน เดี๋ยวเล็กมาจับมันเนี่ย
กุ้งนิ่มไม่มีเนาะ ทำไมไม่นิ่มเลยวะ
ซื้อกุ้งขาวครับ
อย่าไปเยอะนะ เดี๋ยว
กุ้งขาวมันไม่น้อย
แม่ไม่ต้องไปมอง
นี่ ตัวขาหนึ่ง ได้สี่ขาแล้ว
ให้แกตัว
รวยเขาคัดกุ้งดี เขาไม่ ขาไม่หลุดเลยวะ เออ มืออาชีพจริงๆ เลยวะ
เดี๋ยวเล็กหมดแล้ว
ไอ้นี่ขา โอ้ ขาหลุดเว้ย ข้อนี้
ไม่น่ารับมาปล่อยสวยนะ
ข้อนี้หลุด
ปล่อยสวยนะ อยากรับดีนะ อยากติดสอง
ทีนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาท่อขึ้น ขอปิดคลิปไว้แค่นี้กันแล้วกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ชอบก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ